สวัสดีครับ วันนี้ก็มาคุยกันต่อนะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องซ้อนุชนะ ผู้หญิงเก่งและแกร่งนะ อดทนนะ เก่งมากเลย หลังบ้านของบอสโจ นะ ซ้อนุชหลังบ้าน ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันวันงานยุ่ง ก็ไม่มีเรื่องอะไรหรอกครับก็มีแอดมินคนหนึ่งนะครับของสาวน้อย โทรเข้าไปหา <laughs> แล้วซ้อนุชก็คิดว่าใครเด้อโทรเข้ามาหา อ๋อแอดมินเขาเมมชื่อไว้นะ เขาก็นึกว่ามีเรื่องมีราวอะไรล่ะถึงโทรหานะ เพราะ ซ้อนุชนี่เขางานยุ่งอยู่แล้วนะ แต่แอดมินก็ ไม่รู้ตัวหรอกว่าโทรหานะ ไม่รู้ตัวหรอกเพราะว่าไงล่ะ เขาไม่ได้เม้มชื่อไว้เขาก็ มือเขาอาจจะไปโดนนะ อาจจะไปโดน ปุ่มกดโทรออกหรืออะไรก็ไม่รู้ สายก็เข้าไปหาซ้อนุชสิ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวต่อไป <laughs> มันก็เป็นเรื่องนะสิฮะ มันไม่ได้มีเรื่องอะไรหรอกนะ แล้วก็โทรไปแล้วนะ ก็ยกขึ้นมานะฮัลโหล นั่นใครนะ <laughs> โทรไปหาเขายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร แต่ที่จริงเขาไม่ได้โทรเขา อาจจะไปโดนปุ่มโทรออกหรืออะไรนั่นแหละนะ เขาก็ถามไปว่านั่นใครน่ะปลายสายอ่ะ <laughs> เป็นเราเราก็ถามอยู่ไหมเล่าเราไม่รู้ดิว่าเพราะไม่ได้เมมชื่อไว้นะ แล้วคุณรู้เปล่าว่าซ้อนุชเขาตอบว่ายังไงแต่เขารู้แล้วแหละว่าคนนี้เป็นแอดมินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ เขาก็รู้เขาก็นึกว่า มีอะไรล่ะ กับวงสาวน้อยวะขนาดแอดมินโทรเข้าหาเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องกันสินะ จริงๆแล้วแอดมิน <laughs> ไม่ได้ตั้งใจโทรนะไม่ได้ตั้งใจโทร แล้วก็ ถามซ้อนุชว่า ฮัลโหลนั่นใครน่ะแล้วรู้เปล่าว่าซ้อนุชตอบว่ายังไง <laughs> ซ้อนุชตอบว่า คนที่สวยที่สุดในวงสาวน้อยนะ <laughs> คนที่สวยที่สุดในวงสาวน้อยน่ะ และแอดมินเป็นยังไงอ่ะเป็นคนอื่นก็นั่งนึกสิเป็นชั่วโมงชั่วโมงว่าใครนะที่สวยที่สุดในวงสาวน้อยอ่ะ <laughs> เออ คิดออกไหมเออบางคนเขาคิดไม่ออกนะว่าใครนะที่สวยที่สุดในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแต่รู้เปล่าว่าแอดมินคนนี้ก็ตอบว่าไงโอ้หัวเขาไวมากเลย ยอดเยี่ยมต้องยกมือให้เลยโอ้ตอบเสียงดังฟังชัดฉะฉาน นั่นซอใช่เปล่าครับ <laughs> ซอดุษก็บอกว่าคนที่สวยที่สุดในวงสาวน้อย แอดมินก็ตอบมาว่าโอ้นั่นซอใช่เปล่าครับ <laughs> รอดตัวไปไม่มีงานอะไรไม่มีเรื่องสำคัญอะไรโทรเข้าไปหาซอนุช <laughs> เกือบหัวขาดนะเกือบหัวขาดนะ โอ้ยหัวไวมากเลยโอ้ถามมาว่าโอ้นั่นซอใช่เปล่า <laughs> รอดตัวไปนะโอ้โหฉลาดมากเลยพี่ครับโอ้ยอมเลยยอมเลยพี่เก่งมากเลยนะ ที่รู้ว่าใครสวยที่สุดในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ ไม่มีใครใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้วไม่มีใครสวยไปกว่านี้อีกแล้วนะ <laughs> พูดไม่ดีแล้วเอ้ยตัดเงินเดือน <laughs> โอ้ยก็ไม่มีอะไรเราคุยสนุกสนุกนิดๆหน่อยๆนะครับ สะเก็ดข่าวนิดๆหน่อยๆนี่ มาเล่าสู่กันฟังว่า ซอนุชเขามีมุมขำๆของเขาอีก <laughs> ในใจจริงเนี่ยผมนับถือซ้อนุชเขามากครับ เขาเก่งผมเวลาพูดถึงซ้อนุชนี่ผมยกย่องเขาตลอดครับ เขาเป็นผู้หญิงที่เก่ง และอึดอดทนคุณดูสิแหละ บางคนนะไม่เอาแล้วให้คนอื่นไม่ทำเหนื่อยมั่งอะไรมั่ง เลี้ยงลูกสองคนก็เหนื่อย ไหนมารับงานจ่ายงานนะ รถแห่รถอะไรอีก 2-3 คันนะโอ้โห จ่ายงานมั่งอะไรมั่งจ่ายงานจ่ายเงินลูกเดือลูกน้อง ไหนจะ วันนี้ไปเล่นตรงนู้นตรงนี้นะเสนองานไปให้บอสโจดูว่าวันนี้ไปเล่นตรงนี้แล้วพรุ่งนี้ไปเล่นตรงไหนนะ เขาก็ทำกันอย่างนี้เป็นระบบไปนะ จริงๆแล้วผมนับถือมากเลยซ้อนุชนี่โอ้โหเก่ง เก่งมากเลย ไม่มีอะไรก็มีเรื่องโทรเข้าไป โทรศัพท์เข้าของซ้อนุชแค่นั้นแหละครับโอ้โหนับถือแอดมินของสาวน้อยเลยโอ้โหหัวไวมากเลยนะ เกือบหัวขาดนะพี่นะ <laughs> มือไหนไปกดไปโดนอ่ะสายเข้าซ้อนุชซ้อนุชกำลังยุ่งอยู่เลยนะ ซ้อนุชก็กดรับนะ คนโทรไปก็แอดมินก็ถามว่า ฮัลโหลนั่นใครน่ะ ซ้อนุชก็ตอบมาว่า คนที่สวยที่สุดในวงสาวน้อย <laughs> คนที่สวยที่สุดในวงสาวน้อยอ่ะ โอ้แอดมินตอบกลับมาเลยไวฉะฉานเลยอ๋อนั่นซ้อใช่เปล่าครับนะ <laughs> เป็นคนอื่นแล้วนั่งนึกเป็นชั่วโมงชั่วโมงใครนะที่สวยที่สุดในวงสาวน้อยอ่ะ ก็มันสวยกันทุกคนเลยใช่ป่ะ อุ๋งอิงของเราก็สวยวันสวยคืนนะ ฮักแพงก็สวยวันสวยคืนคนในวงโอ้ย ได้เข้ามาอยู่นี่โอ้ หน้าตาอิ่มเอิบนะสดใสทุกคนนะ มีความสุขกันทุกคนที่ใครเข้ามาวงสาวน้อย มีความสุขนะ ได้คุยได้แย่กันมั่งอะไรกันมั่งนะ ทำงานก็รับเงินรับทองกันนะ พวงมาเลืองพวงมาลัย ที่แม่แม่พี่พี่ป้าป้าน้าอา นะ FC ทุกคนเขาให้ก็ เก็บหอมออมริบกันไว้นะ เก็บกันไว้ ส่วนที่ใช้ก็ใช้นะโอเคดูตัวอย่างอุ๋งอิงนี่โอ้ผมประทับใจมากเลย นะ ซื้อที่ซื้อทางปลูกบ้านปลูกช่อง นะ บ้านช่องใหญ่โตมีก็รีบสร้างๆเลยนะแบบน้องอุ๋งอิง ทุกคนเขามีความสุขครับเข้ามาอยู่กับวงสาวน้อยเนี่ยนะ พ่อแม่พี่น้องเขาก็มีความสุขนะ ความเป็นอยู่เขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะใครมาอยู่ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเพียงแต่มาคุย กับ ซ้อนุชซ้อที่ผมนับถือมากเลยนะโอเคเลยครับสวัสดีครับ ก็หล่อที่สุดใน ช่องดิเรก Channel แล้วครับผมอ่ะ <laughs>